นี่จ้า แก้ไขปัญหาภัยแล้งของเรา งบประมาณ 3 ถึง 5 หมื่น 30,000 ถึง 50,000 เนาะ พร้อมสับใส่ซัมเมอร์ได้เลย ใช้งานได้เลยแพตตี้ชอบไหมลูก เสียงดังมาก
นั่นเลย เริ่มตัดขึ้นมาเริ่มยกต้น เริ่มไปแล้วปุ๊บ ก็จะขึ้น ดันขึ้นเลย
ตอนอันนี้คือเขากำลังจะใช้ลมดันใช่ไหมครับ
แล้วก็ดูยกขึ้นมันออก
อ๋อ
น้ำปู
เจ้าขาว
โว้แพตตี้ ลี้ภัยแพตตี้ กลัวเปล่า
น่าจะเจอเลย
น่าจะเจอขึ้นเลยนะ
ไอ้ขาวลูกไอ้ขาว ขาวเอ้ย
ตอนจอดอยู่แล้วฝุ่นตลบเลย
รถเท่มากเลยอะ
ได้กินกับเขาด้วยนะ
อะไรมีแบ่งพูดกันด้วยเหรอ ไอ้เขากำลังจะต่อท่อเว้ย แพตตี้
เจอหรือยังแบบเนี้ย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ต้องประมาณ30 เมตร
ก้าวมาเนี่ย เอาเต้าเหรอ นม เริ่มต้นของเราเป็น เออหนมว่างั้นพ่อ
ว้าว นี่เขากรอกน้ำเข้าไปแล้วครับ
เอาอ๋อเขาต้องเอาใส่น้ำไปด้วยเหรอ
น้ำหล่อลื่นน้ำหล่อลื่น
เออเจ้าแดน
น้ำผงซักฟอกเขาบอก
อ๋อมันจะได้แบบว่า กรอกง่ายๆเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ นี่แล้ว
จากนั้น
โน่นโน่นโน่น
โอ้โห
เขาเพิ่มลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ค่อยๆใส่ทีละท่อนเพิ่มทีละท่อน
ลง
ท่อนละ2.50 เมตร
ลงเป่าด้วยมันจะขึ้นมาด้วย อย่างนั้นมันอัดขึ้นมาก็เป็นคน
ว้าวพัตตี้เท่ไหม
เอา
<laughs>
ในบ้านแล้วนะ ในบ้านเลย
โอ้โหพัตตี้พุ่งแล้วพุ่งแล้ว เคยเห็นไหมลูก เคยเห็นก็แปลกแล้วเนาะ
นะเออหมาลูก เจ้าแดง
เหงาเกินไป
พอแล้วไหมลูกพอแล้วไหมคะ พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาพอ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 
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวปวดท้อง รีบกินลูกไม่เอารีบกินเลยต้น
ดูให้ดูไว้ดูได้ไหม
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวปวดท้องลูกเนาะ ต้นไม่ต้องกลัวลูก
ไม่ทำอะไรหรอก
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
อากาศร้อนเนี่ยจืดจะตาย
วิ่งนี่ขาขาดเลยนะ
เออมันเลียเฉยๆแล้วลูก
ผมตีไอ้ห้านี่ก็
<laughs> อย่าวิ่งนะวิ่งนี่ขาขาดเลยนะรู้เปล่า
ไม่วิ่ง
หมาเป็นที่ขาด
เฮ้ย
ลงละลงละลงละ โอเคไป